สวัสดีตอนเช้าครับผม เช้านี้มาร่วมนะฮะขอนแก่นนะมาราธอนนานาชาตินะครับผมนะมาร่วมกิจกรรมนะไม่ได้วิ่งละมาเดินนะ fun run นะห้า ห้าจุดห้ากิโลนะครับผม ก็มีคนร่วมน่าจะประมาณถึงหมื่นคนอยู่ทางทางโน้น นะตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาปล่อยตัวนะครับผม ก็มาวอร์มอยู่ด้านหลังก่อนนะฮะคนแก่ไม่อยู่ข้างหน้าก็เดี๋ยวเด็กมันจะเตะเอาแล้วมายืนอยู่ข้างหลัง ไหนเจ้านี่ทำสวยหน่อย <laughs> ก็สุขภาพต้องมาก่อนนะแก่แล้วก็พยายามหากิจกรรมออกกำลังกาย ในวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกับมหาลัยขอนแก่นครับผม ในงาน งานอะไรหนู ขอนแก่นมาราธอน International นะมาราธอนนานาชาติขอนแก่นนะครับผม จัดก่อนบุรีรัมย์แต่ว่าสู้บุรีรัมย์ไม่ได้นะบุรีรัมย์เก่งกว่า <laughs> แต่ว่าก็มีกิจกรรมให้ ให้คนขอนแก่นได้ทำนะฮะ นะครับผมเช้านี้ก็สวัสดีครับผม